สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง Milinda and Family นะคะ วันนี้นะเรามาเล่นเกม Sakura School Simulator นั่นเองนะคะ วันนี้เราใส่ชุดลินจาสีชมพูแล้วก็ถืออาวุธด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราจะมาสร้างเรื่องกันนะ อ่ะรู้สึกว่าเราใช้ทรงผมนี้บ่อยเกินไปแล้วนะ คือนานมากบ่อยมาก แต่ว่าถ้าใครเบื่อก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะ แต่ว่าเราชอบนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเริ่มสร้างเรื่องกันเลยนะ โอเค โอเคค่ะทุกคน เราจะเอาเด็กแสบเจ้าสองตัวนี้นะ เดี๋ยวเรานะจะไปซื้อน้ำยาความรักกันก่อน เดี๋ยวเขายืนอยู่ตรงเนี้ย เฮ้ย มาได้ไงอ่ะ เราไม่ได้อุ้มเขามาจริงๆนะ เฮ้ย มาตอนไหนอ่ะ เดี๋ยวเราเก็บอาวุธก่อน เดี๋ยวเผื่อยิงเขา เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โห ขนาดจับมือยังต้องเอียงซ้ายโยกย้ายโยกขวาเลยนะ ต้องเอียงเนี่ยนะ แล้วก็วิ่งไวมากดูขาซะก่อน อย่างใหญ่อะ นี่มานี่มานี่ เธอต้องอยู่ที่ทำงานเนี่ย ไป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 ฉันส่งเธอแค่นี้แหละ ไป รออยู่นี่นะ ไปไป โอเค ไปสถานีตำรวจกันค่ะ เดี๋ยว police โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำยาความรักก่อนนะ ซื้อน้ำยาความรักก่อน ชืบโอ้ยเดี๋ยวบินชนประตูเจ็บหัวเลย โอเคไม่ตังเราพอไหมเนี่ยโอ้ยไม่พอไม่พอไม่พอ เอามาเอามาเอามาเดี๋ยวเราไปไปซื้อ เอ้ยไม่ใช่ไปเก็บตังค์แป๊บนึง เออที่จริงเราไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อก็ได้นะ เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องเก็บตังค์ให้เสียเวลาอะไรทุกคน อีกข้างบนนี้มีอยู่ เดี๋ยวเอาสองขวดเลย เพราะเราจะเอาเด็กแสบสองคน นี่ได้มาแล้วขวดกระป๋องหนึ่งว่าไปที่บ้านเราก่อน ถ้าเรา มันอยู่ในห้องนี้นะในบ้านเรา นี่ โอเค เก็บได้แล้วนะ มีสองขวดแล้วเห็นไหม อยู่บ้านนี้ก่อนนะเจ้าแมวเหมียว คุกกี้เอ้ย โอเค เราปั่นจักรยานไปนะคะ เอ้ย เดี๋ยวกดจักรยานพังไม่เอาไปดีกว่า โอเค เราไปที่สนามเด็กเล่นที่เด็กๆเขาชอบเล่นกันนะฮะ โอเค เจอเด็กแสบสองคนนี้แล้วนะ มาให้ฉันจับซะดีๆอ่ะไปกิน เอาไปนี่ไปกิน เอาไปนี่ไปกิน เอานี่ไปกิน อุ้ย เผลอเขาเผลอให้เขาสองคนเลย ทำไงดี ไม่เป็นไร เพราะว่า เขาเขาจับมือเขา เขาก็จะตามมาอยู่ น่าเขาตามมาอยู่ใช่ไหม เขาจะตามมาอยู่ ตามมาได้จริงก็ตามมาได้ ตามมาได้ โอเค มันเป็นเด็กตัวนี้ก่อน ไม่เธอไปกล้าไปจับมือเจ้าป้าคนนี้ได้ไง นะ โอ้ยอันนี้ป้าคนนี้ทำไมถึงทำหน้าตาใส่ฉันอย่างนี้เนี่ย โอ๊ย ฉันรักไม่ชอบป้าคนนี้จริงๆเลย เขาไม่ให้อภัยเราก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะต่อสู้เขาคืนเลยนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอโทษตัวเองก่อน เขาไม่ให้อภัยเราใช่ไหมได้ขอโทษไปเรื่อยๆนี่แหละ โทษไปเรื่อยๆเลย โทษไปเรื่อยๆ โทษไปเรื่อยๆโทษไปเรื่อยๆสงสัยเขาจะไม่ให้อภัยเราจริงๆนะเนี่ยไม่ให้อภัยเราเลย โอ๊ย งั้นก็ให้คนนี้ ตามเรามาก็แล้วกัน อ๋อเขาติดนี่เหรอตามมาดิ ติดไปเลยแล้วเธอก็จะโอ๊ย มานี่มาเดี๋ยวฉันเนี่ยเป็นเกิร์ลเอง โอเค มาไปที่ police ก่อนเดี๋ยวฝากเจ้าตัวนี้มาที่โฟมาที่ police ก่อนนะ police คือสถานีตำรวจนะ เอามาวางที่ police ก่อน โอเคเราอยู่นี่นะโอเคเดี๋ยวเราอุ๊ยทำไมตาเราเป็นอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปตามล่าก่อนนะ โอเคก็ให้เด็กสองคนนะเขาเล่นกันไปก่อนนะนิดนึงแป๊บนึง เดี๋ยวไปตามโจรนี้ไปตามคนนี้ด้วยนี่ แน่ เดี๋ยวแต่งตัวให้เขาใหม่ได้ไหม ไปแต่งตัวก่อนไปไปแต่งตัวก่อนทำท่าเหมือนเราด้วยเป็นไงอย่างเท่ แป๊บหนึ่งนะรออย่างนี้กันแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะ อะไรเนี่ยใครนะคนนี้ใครนะบล็อกบล็อกแล้วกันชื่อบล็อกบล็อก อุ้ยเจอตังเจอตังเจอตังเก็บก่อนเก็บก่อน โอเคเราใส่ชุดอืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยนี่ไงนี่ไงสีดำแต่ว่าไม่ใช่สีชมพูต้องเปลี่ยนและต้องเปลี่ยน สีชมพู แน่อุลตร้าแมนแน่ โอเคสีชมพูแก๊งชมพูมาแล้วค่ะ ปาวะไปที่ police police ตำรวจนะคะ มาเอามาวางไว้ เดี๋ยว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 เราเป็นโกแป๊บนึง เดี๋ยวต้องทำนี้ก่อนทำนี้เดี๋ยวเราเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธเตรียมอาวุธก่อนเตรียมอาวุธ อย่างนี้นะบินสูงๆไว้ก่อนบินสูงๆเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะคะเดี๋ยวโดน โอเค เตรียมพร้อมตรงนี้ โอเค เธอยืนอยู่ไหนตรงให้ฉันมองไม่เห็นเธอ อ๋ออยู่นี่โอเค เดี๋ยวบินไปหาเธอแป๊บนึง โอเค เดี๋ยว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  ตามลงมา เธอลงมาได้ปะ เดี๋ยวนะ อ่ะเป็น girl ก่อนก็ได้ เป็น girl ก่อนแป๊บหนึ่ง เราเป็น boy แล้วก็บอกว่าให้เธอรออยู่นี่นะ แล้วเราก็เป็น girl แล้วก็บอกให้ boy รออยู่นี่ แล้วเราก็บินขึ้นไปนะเทคนิคนะคะเป็นเทคนิคเดี๋ยวบินอยู่ไกลๆนิดนึงไกลๆอยู่บนหลังคาเอ้ยอยู่บนหลังคา อยู่บนหลังคานะ อยู่บนหลังคาเลย นี่ ยืนสวยๆเป็นลินจาอยู่ข้างบนเลยนะ ยิงเลยไหมเนี่ยเป้าหมายเต็มๆเลยเห็นไหมเออแต่เราไม่ยิง เป็นบอยกันนะรออยู่นั่นก่อนนะ เอ้าเขาไปไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ เอ้าไปไหนแล้วอะ เดี๋ยวนะ อ้าวเข้ามาในตกมาในนี้เฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลอยก็ได้ลอยในนี้แหละ ลอยก็ได้ลอยอยู่ตรงนี้ก็ได้ลอย มาโอเค เด็กสองเจ้าแสบนี่เดี๋ยวแป๊บนึง เตรียมอาวุธหยิบอาวุธมาก่อนหยิบอาวุธหยิบอาวุธโอเคบินมันไม่ต้องสูงเท่าไหร่หรอกเพราะว่า เอาไปไหนแล้วผู้หญิงคนนี้ ตกแล้วแน่ๆใช่ไหม โอเคบินไม่ต้องสูงมากจะได้โดนเป้าหมายนะคะเราอยู่นี่สิ เดี๋ยวเราให้เขาสูงขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอ ประมาณนี้นะ เกิร์ลอยู่ไหนเนี่ยฮะโอเค โอ๊ยทำไมเธอไม่ทำตามที่ฉันสั่งเนี่ยฮะ อ่ะ ไม่ได้ อ่ะเตรียมอาวุธสีชมพู เตรียมพร้อมทุกคนต้องมีแจ็คพอตแจ็คแพดกัน วู้ one two three วู้ วู้เดี๋ยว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  จึง จึง เออให้มันอย่างนี้สิ มันมันอย่างนี้นะ เอ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้อย่างนี้เออเออ ไปได้ไปได้ไปได้นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กพวกสองคนนี้ไม่มีวันตายกันนะ จึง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  เงี้ยเห็นคนเขาทะเลาะกันอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต่อสู้นิดนึงอ่ะเงี้ยชอบเลย ชอบมาก นี่ยิงยิง ยิงเลยยิงเลยยิงเลยเอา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 เออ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 อ่ะทุกคนงั้นสำหรับใครชอบชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเดี๋ยวเราขอไปต่อสู้ทำลายความสนุกทุกคนก่อนนะเน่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 ยิงยิงยิงสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย